สบายดีสบายดีพีเอฟีเพืทุกคนเด้อเนาะตอนนี้น้อเหนื่ิงมาขี่รถแนวทุกคนกําลังซีเนืองบานเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ารถเต็มน้องหนิงเลยนั่งไกลเต้สองบอกสุดท้ายนะทุกคนเนาะอ่ากระบป็นมาเนาะน้องหนิงเคยนั่งมาใช่ไหมแล้วเนาะทุกคนตอนนี้แล้วนิงกำลังซีเมือน้องสระเลยเด้อน้องลี่มาส่งลี่กับเมืองแล้วเนาะทุกคนเนาะอืม คนอื่นน้อนิงก็ตอนน้องขอขอบใจพ่อแม่ทางเสียงไม่แล้วกพ็พี่ๆทางฟังไทยเบิร์ตทุกคนเด้อที่พาเราเที่ยวในทริปนี้เนาะเนาะทุกคนน้องนีงก็ที่ฮอดฟ้าแต่กะว่าแม่นฟิวที่แบบที่ที่ฮอดฟ้านอรเทศอว่านาะคุณเนาะเพราะว่าน้องนีงนิะได้ฟังเพลงเพลงนึ่งที่เซาเซาขนาดเนาะและก็กกกกเลย น้ำตาออกนอนคุณน้อที่เด็ดก็คือพิษฮอดแหงก็คือลาเนาะหลานสาวเพิ่นโทรมาเห็นน้องนิงแล้วเพิ่นให้นะค,นค,คุณก็ขอคุยประมาณนั้นเลยทุกคนตอนน,น,ออนี้นิงก็กำลังชิมเงินนิงก็ซื้อขนมเอลซีไปฝากมาคุณน้นอวนนี้น่าจะไม่ได้ลงเพราะว่าน้องนิงอยู่ทางอ่า สุดท,ท้ายมันจะลงไปซื้อยากนะทุกคนว่าซีซีเขาจี้ไปตอนนี้ก็ว่ามันชิลง,งายากเลยน้อยนึงนะคุกคนนะว่ามันนะห่างท้ายสุดเลนยนะทุกคนเดียวสุดท้ายแตนนาา่แล้วตอนเหนืใหอใไฮยูซีเบงเดอร์ตอนนี้มาลงมาขึ้นรถยูคิวรถไซเหนือที่แปะเหนินเลยรถนะยูเวนต์สังนะทุกคนโอเคแล้ว ่ถ้าถามว่าเป็นยังน้องลี่คือผลงางนพ่อมน้องลี่ทั้งยังคาริเอร์ยู่ทางพี่อยู่นะคือเนาะก็เลยเราได้มีงานนำการน,นะเราคุณสายประมาณนี้นาส่วนเดียวและสิใทยบรรยากาศตอนมาไปร้องไส้ให้ยูซีเป็นโบคาบอมเอารถนะจ๊ะพี่น,นี่ก็คือกินยาไปแล้วเนาะทุกคนประมาณนั้นแต่สิไทยที่ FC เบิ้งเดียว อตอนนี้มาคีบลงอันราแต่เห็นการลงให้ลายคาใต้บรรยากาศให้ดูีเบางาสานว่าแต่เอาหัวลงแบบนี้การนับตาแล้วกันนับมาจนหฮดปานพ้าเลยเนะตอนนี้ก็เป็นเวลา11โมงดูเพิ่งว่าสินหอลองสาั่โมงแล้วคนนรถนเต็มเลย ตอนนี้มาหอดเหืาอเลยเด้อทุกคนมาฮอดแตงเต้ตอนประมาณานึ่งโมงนึ่งโมงปลายแล้วนึ่งอี่เลยทุกคนนึ่งเน่งกระเบื้อจืดแล้วเนาะมาแล้วก็นอนเนาะนอนตื่นห้าโมงมาตื่นห้าโมงแล้วก็ให้เรียกเหืาแล้วแล้วก็มาอัดคลิปให้ vfc เบิ้งนี้เนาะนี่คือบรรยากาศอยู่เหงาน้องมีเนาะท้องนิงเห็นมากมังกรสุกไล่ไหลเกี่ยวจัน้อยจิพา vfc ไปเบิ้งว่า มันเป็นกินแล้วบนะ่นเนาะงัวมาอ่ยใหญ่เบิดเลยทุกคนเบิดเบิด์เฮเบิด,ด,ดว่าเาฮลซีพายเอฟซีเบิร์เลยล,ลาสาสนี่มะมังกรสุกเป็นลายได้แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นกินแล้วเนาะส่วนมะยำใหญ่นีเมนเบิดแล้ว ใน,นสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดงามใหญก็อนเป็นกินบ่กินมากวะโอ้เบิดแทาเบดิดวาละมาง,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 งามใหญ่อยู่ในสวนก็นล้น,นเบิดเลยทุกคนะาตาถุจ้ะทุทุยทุ บัจุบัสิอันจ้เจบิ่งกกมากยำใหญ่โบเห็นมากเลยทุกคนแมเห็นแต่บอกซอกเซ็กเนาะตัวนุกตัวหนูกกินเบิดเดี๋ยวสิพามาเบิงง่งในแก้วมังกรแม่ยังบ่มีเพื่อไปกินว่ะแม่แก้วมังกรมังกร มากอันมังเงาะกับุกได้แล้วเด้นี่เริ่มเิ่มแล้วเด้นี่เดี๋ยวสิพา PFC ไปเบิ่งมวงมากอันลําใหญ่อยู่หลังบ้านลเบิดเลยบ่พาไปเบิ่งอ้มงามใหญ่เอ้อนี่มเงาะซุกเลยเด้นี่สุกแล้วนี่ เริ่มสุกแล้วทุกคนนี่ปีนี้มันเป็นลายทาปีกายนี่หวานเนีวเลยมามาอําใหญ่ก๊กนี้ตอนนัดเป็นปาไรตุนกตุนูมากินบดิลดล้นออกบิดเลยทุกคน อันนี้พักพักมักบวบอยู่หลังบ้านอันนี้โก,กมากเงี้โก,กนี่บักเป็นลายแบะ,ะไม่นนางห็ดสวนปลูกกันเด้ออีกแม่ปลูกกันเด้อฮะ,ฮะเสียยงา เบิง้งมาเบิ้งส่วนแม่น่าบะเมีมยอืม,มห้องแผวฮั่นงามเดี๋ยวสิไปปิดมากมังกรมากินเบงงิ่งเงาะสิหอกแบบนี้อึ๊บ นี่บัรอษบอัพ้นฉันหลอกเธอสุกมาเมื่อไหร่ฉันก็จะกินเมื่อน,นั้นนี่เออยุองงัดไปไหนไปปีนังก,ก่อนปีนแมงยังอืมอุ้ยแต่แช่ รู้มักน้อยอ๋อไปไปกินกันทุกคนตอนนี้ป้าแล้วทุกคนคนี่เ,เดี๋ยวเราซิมาซิมกันเบิง้งโอ้โซ่โดนหุ้ยโคตแทะออกไหมหัวกระพงงัวไปออกไป

đã được rồi. Anh cứ vô vô đi. Dạ. Anh đừng có sợ. vô. vô đi. Rồi, rồi, mình vô được rồi. Lên đi mà. Đi đi. Rồi, vậy thì bạn đi. ส้มทุกคนอ,นนอนันไม่ยอมบุซกค่ะทำไมเนาะมึงเนาะเปลือกไหมมาห้อดเฮือนแล้วเด้อทุกคนโอเคครีมนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะมากับอันขี่รถมาก็ได้นั่งทางท้ายสุดรถเป็นเ,อเทเอาวานั่งทางท้ายนะเต็นเทเต็นมาพัดมีคนเมารถได้สัง เพื่อนกะออเจียจะสุดทางคุณนะนะป้าทุกคนแต่เพื่อนทันยังบ่ได้ลงอยู่ลองซานอีได้เพื่อนไปโต่อ,อยู่ใส่สมบูรณ์อีกป้าบอกว,ว่าเพื่อนไปฮอตพูดล,ละจักจิ้เป็นจังให๋เน้ะทุกคนนาะจ๊ะอีจ๊ะมาเลยไหมอะพร่ันพี่จ๊ะอี อนิมด้นิมงามไปเถอะนิมงามนิมงามไปเถอะนิมงามนิมงามดูยิมงามยิ้มกับนิมถูห้าละห้อันนี้น่ะถูห้าลห้ายโซ่เมื่อวานี่ถูห้าเลยิ้มไปเว่ยอยู่นิมอยู่มาห้าไก่นิมค้างเลย มากเลยยิ้มข้างเลยดีใจไงอ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไปนี่นะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละเด้อไปเจอก,กันคลิปหน้าน้นองถุนน้มือมืออื่นมืออื่นสีแก่เดต,ตาบกินเพิ่นจงไว้ให้เพิ่นไปซอเดต,ตาม,มาได้ไหละอ่านเพื่อนท่านใดนึง นึ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วน,น้องนิกซี่อันมาเฮ็ดแกงแกงกินมือแรงนี้บุกหัวเสอยดยังกินนะทุกคนเนาะโอเคไว้เจอกันเมื่ออื่นนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหนะ้าเด้อทุกคนเดอ้อบ,บาย